ตรงตรงกับเลข
นี่เลย
วัด
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรงในรถ
ทรงอ๋อตรงกับเลข
ตรงกับเลขพระเจ้าอยู่หัว
ต้อง
อืม
อ๋
อืม
เออ
อ 972 กับ 16
พอพอยายไป นี่ก็ไม่รู้จัก
ไหน
นี่ก็ไม่รู้จัก นี่ก็เพิ่งเห็นนี่แหละ
เออ
อ๋อคุณยายเพิ่ง
นี่ก็เพิ่งเห็น
ว่ารถตู้ไม่รู้ไปไหน
จะเห็น อ๋อรถตู้ขายแล้วขายแล้ว
รถตู้เขาเปลี่ยนรถขาย ขาย ขายซื้อเลขก่อนนะ
ขายซื้อเลขก่อน
ขายซื้อเลข รถตู้ก็สิขายซื้อเลข
นี่
อย่าไป
ล่ะ
อันนี้มาจากไหน
เงียบเงียบๆเด้ออายเขา
อือ
มาจากนู่นบอก
เว้ามากเว้ามาก
เออท่านประวัติกำลังถามยายอยู่
เราไอ้ก็ อะไร
ฝันฝันว่าอะไรบ้าง
ฝันว่าเขาเอาของมาให้
เขาเอาของมา
เขาเอา
เรา
ให้
ของมาให้
จะได้อืมเยอะแยะเลยเต็มบ้าน
โอ้โฮเต็มบ้าน
อืม
อ่า
เลย
ตอนที่งวดที่แล้วย่าไม่ได้ฝันด้วยย่างวดที่แล้วย่ามีแต่ให้เขาให้เขา
ยาย อืม
อืม
เอองวดนี้มาหาย่านะ
อ๋อ
อ๋อ
สงสัย
มา มาหาเลย
อืมก็เอาของมาให้ย่า
อืม เอาอะไรมาให้บ้างในความฝันนะ
โอ้ ยในฝัน ไม่รู้จะอะไรตัวอะไรเขาคนนู้นก็เอามา คนนี้ก็เอามา
อืม มีแต่คนเอาของมาให้ที่บ้าน
ไม่เอาของมาให้ อืม
อืม เยอะเลยใช่ไหม
เยอะเลย โอ้โหนู่น
โอ้แสดงว่า
ตรงนู่น
แน่นแน่นบ้านเลยบ่ยาย
แสดงว่ามันจะมีอะไรแน่ๆเนาะ
อืม เออ เออ
ไม่รู้เนาะ
ไม่รู้จะมีอะไร เราก็ไม่รู้เนาะ
จะออกบ้านเลขที่ยายปะ
ไม่ไม่ได้ซื้อบ้านเลขที่นะ
บ้านเลขที่เลขอะไรนะหนึ่งสาม
อืม
หนึ่งสาม
หนึ่งสามบ้านเลขที่หนึ่งสามแล้ว
อืม ยังไม่ได้ซื้อนะ
แล้ว
แต่ซื้อแล้วเด้อที่ตอนแม่แจมให้อ่ะ
หลังจาก แม่แจมแม่แจมให้ให้เลขอะไรวันนั้นจำได้ปะ
ไม่บอก
ไม่บอกดิไปดูที่คลิปอีกอะ
เดี๋ยวเลขมันเคลื่อน
ไป
เดี๋ยวมันจะเคลื่อน
เดี๋ยวมันจะเคลื่อน มันไม่เคลื่อนหรอก
คิดว่าให้อะไรไปแล้วอ่ะอืม
เดี๋ยวมันจะเคลื่อน
เออมันอยู่ในคลิป อยู่ในคลิปนะวันนั้นแม่แจมให้อะไรนะ
อืม
ให้
อื้อฮือ ผมลืมแล้ว
สองสามหนึ่งบ่
อืม
บ่แม่น
แม่นบ่ จำไม่ได้เลยไปหาหวยหลายที่เกินจำเลขที่นี่บ่ได้
ตัวใดรึแม่จำให้มื้อนั้นรึยาย
ต้องถามไอ้เนี่ยจะจดไป
ก็เจ้าของก็
ก็มาด้วยไม่ใช่หรอคนนั้น
มานำกันนั่นล่ะ
พี่สมุดไปเอาปากกา
หลอกหลอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปากกาในรถมาให้แม่เขียนให้
เนี่ยมานำกันจำไม่ได้ทำไมบอกเหาะ
เขียนยายไม่บอก
ยายไปบอกแต่สิให้เขียน
ยายยายไม่บอกจะให้ยายเขียน
เนี่ยเลขตัวนี้
ไปเอามา
นี่ที่ยายให้
ไหนไหนยายดูโทรศัพท์สิทำมีเลขบอก
อืม อืม เก้า เจ็ดสอง
อืม
สิบหก สิบหก หนึ่งหก
บ่แม่นมันมีสองอะไรสองสองอะไรด้วย
ไม่รู้แล้วซื้ออันเนี้ย
ไอ้เลขมันมีสองห้าด้วยหรือไม่ใช่บ่
เออ ลองนี่
หลอก
ฮะไม่ใช่วันนั้นมีสองห้าอีกตัวหนึ่งนี่
ลอง ไปสองหา
ฮะ
ไม่เจ็มบอกทีหลังอะอันนี้
นั่นแหละสองห้าหรือสองหกบอกทีหลังอ่ะ
ที่ สองหา
สองห้าบ่
สองหาบอกทีหลัง
แต่ฉันไม่ได้ซื้อซื้อแค่นี้ละค่ะ
อ๋อ ซื้อแม่
โอ้ย
นี่ยาย
แม่ซื้อ
ยาย
เตียง
แค่นี้
ให้แค่นี้
อือฮึ
อ้าวเดี๋ยวผมจะเพิ่มให้ ทีนี้มีมีบ้านเลขที่ของคุณแม่
อืม
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่
จะเพิ่มให้ทำไม
คือบ้านเลขที่ให้นำ
หนึ่งสาม
เออ
สามหนึ่ง
แล้วก็
สามหนึ่ง
ไม่ใช่หนึ่งสามเอ้ยเพิ่มก็ไม่เป็น
เออหนึ่ง
เอ้า
สามหนึ่ง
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 มันสิออกตัวกลับเด้
โอ้ จะออกตัวกลับอีก
เออ
สามหนึ่ง
เออ
แล้วก็เลยคนอาจารย์เพิ่มให้อีกสองหาวะสองห้า
เนี่ยได้มาจากไหน
นี่
ได้มาอีกไหมเนี่ย
อืม
แค่นี้แหละเนาะแม่เนาะ
ได้มาจากไหนอีก
แล้วคุณตาฝันบ้างไหม
เออตาแกไม่เคยเล่นแกไม่ฟันอะไรหรอก
เออไม่ต้องพูดถึงคุณตาหรอก
อืม
ไม่
ต้อง
วันนั้นเห็นบอกผมว่าฝันแรมนู่นบอกว่าฝันถึงใครบ้านหลังนู้นน่ะฝันถึงบ้านหลังนู้นว่าแค่นี้แหละแม่ไม่ได้
ยุ่งหรอก
ได้
แม่ฝันแต่ฝันดี
อืม
อืม
คุณยายบอกว่าฝันดีฝันฝันดีมากว่ามีแต่คนเอาของมาให้
ฟันดีมาก อืม
เออ
ที่บ้าน
อืม
นี่ยายจะซื้อเลขไม่ได้
เนาะ
จะซื้อตัวนี้เลย
ไม่รู้ ซื้อตัวนี้เลย
อืม
อ๋อซื้อตัวนี้แหละคือ
ซื้อซื้อไปแล้ว
เก้า
อันเนี้ยซื้อไปแล้วเนี่ยข้างหน้า
ซื้อแล้ว
ใช่อ่า
เนี่ยซื้อไปแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยไอ้ไอ้สองตัวเนี่ยซื้อไปแล้ว
อืม
อืม
เนาะ
อืม
เหลือแต่ตัวนี้ยังไม่ได้ซื้อ <laughs> แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ซื้อ
นี่
ไม่ซื้อ
อืม
สิพิษนะ
เลยแหละ
อืม
ไม่ซื้อเลย
ตรงตรงกับเลข
นะ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรงในรถ
ทรงอ๋อตรงกับเลขพระเจ้าอยู่หัว
ตรงกันเลย
สงสัยมันจะอั้นหรือเปล่า
เลขอะไร
เลขนี้เลย
ไม่รู้
เลขสองเนี่ย
นอนหลับ
ไม่
อืม
สามตัวนี่เลย
เอาสามตัวเก้าเก้า
ตัวไหนนี่เลยนี่
อืม
เก้าเจ็ดสองเนี่ย
นี่นี่เลยนี่ตรงกับเลข
อืมอืม
ตรงอ่ะ
พระเจ้าอยู่หัว
อืม
อ๋
อืม
เออ
อเก้าเจ็ดสอง
พอพอยายไปเห็นเมื่อเช้า
กับหนึ่งหก
นอนหลับ
อืม
ตรงตรงกัน
อืม
ครับ
แต่จะพูดไปนะเออพูดมันก็ดูในในกันนะ
ครับ
อืมก็รู้ในในพอแล้วไม่ต้องไปพูดเยอะเนอะ
ตรงกันเลย อืม
กี่รู้ในตัวนู้น
เออ
รู้ในใน
ถ้ามีก็เยอะๆนี่ก็ไม่รู้จัก
ใน
นี่ก็ไม่รู้จัก นี่ก็เพิ่งเห็นนี่แหละ
เออ
อ๋อคุณยายเพิ่ง
นี่ก็เพิ่งเห็น
ว่ารถตู้ไม่รู้ไปไหน
จะเห็น อ๋อรถตู้ขายแล้วขายแล้ว
รถตู้เขาเปลี่ยนรถขาย ขายสื่อเลขก่อนนะ
ขายซื้อเลขก่อน
ขายสื่อเลข รถตู้ก็สิขายสื่อเลขล่ะ
นี่อันนี้มาจากไหน
อย่าไปเงียบๆเด้ออายเขา
เออ
มาจากนู่นบอก
อืม
เลข
นะงวดที่แล้วยังบอกว่าเอ้ยถ้าเขา
อันนี้เลขจูดเฮ้ยอันนี้เลขนานแล้วจดไว้นานแล้ว
ถ้าถ้าไม่ไม่ได้ก็ จะนอนมีแต่คนหัวเราะนินทา
เออ
พอดีได้มาเขาก็ดีใจด้วยด้วย
เขาดีใจนำเบิดบ้านเลย โอ้ดีใจเบิดบ้านเลยงวดที่แล้ว
อืมนั่นแหละ
งวดที่แล้วดีใจไปบ้าน
ดีใจสิ
จ้า
อืม อืม
ดีใจสิ
ไม่มีใครเขาสนใจก็พวกยายเนี่ยเล่นกัน
ยังไม่เคยเออ
อ๋อ
สองสามคนนี่แหละ
ไม่มีใครสนใจ
อืม
อืม
ในบ้านนะ
เขาไม่สนถ้าสมมติว่าไม่ได้เขาคงจะสมน้ามัน
เอออ๋อประมาณนั้น
เดี๋ยวนะ
พอดีตอนนี้
เออคุณยาย
อืม
แต่
บอกเขาก็ถูกแต่เขาบอกว่า
อืม
เขาไม่ให้เขาไม่ให้ว่าไม่ให้
ไม่ใช่เลขเรา
อืม
ต้อง
บอกให้บอกทุก
อ๋อบอก
แม่
คนแล้วจะดู
บอกเขาถูก
แม่ครูบอ
วง
อืม
กว่าไม่ต้องบอก
อ่า
อืม
ถ้าบอกก็เขียนไว้ให้
อืม ให้เขียนให
ให้เขียน ให้เขียน
อ๋อ
้
เอา
ให้เขียนให้
เออแต่เขาไม่ให้ห้าม
อืม
อืม
ให้แต่เขียนให้อย่าง
อืม
ให้เขียนเอา
เงี้ยเออ
อืม
ห้ามห้ามบอกเป็นตัวเลข
แต่ อืมแต่เขาบอกว่า
อืม
อ๋อ
ใครก็นั่นเขาซื้อเขาได้ก็ให้ให้เขาไปบอกเขาเพอะใครคน
ครับ
อืม
เราเนาะบางทีก็
เนาะ อืม
มีสิบบาทก็ซื้อสิบบาทอย่างนี้เนาะเขาไม่ได้ว่า
เออ แบ่งบุญกันไง เขาเรียกว่าแบ่งบุญทำบุญด้วยการแบ่ง
อืมถ้าเกิด
อืม
อืม
แบ่งตัวเลขเพื่อ
นั่นแหละ
โบราณเขาก็ว่าอยู่แล้วใช่ไหมได้เยอะก็เสียเยอะ
การแบ่งบุญ ใช่ อ่า
อืม
เพื่อเพื่อเขาถูกถ้าเขาถูกเขาได้เขาเพื่อเขาถูกเขาก็เอาไปใช้ในครอบครัวเขาเราก็ได้บุญของเรา
เอ อ อืม เออเออกันนั่น
อืม
แต่ถ้าเขาอยากมีบุญเพิ่มเขาอาจจะโอนมาให้เราซื้อของมาฝากเราเนี่ย
แหละ เออนั่นแหละ
อื
ก็ได้บุญเหมือนกัน
ยายก็ว่างั้นเออ
ม
นั่นแหละ
เนาะ
อืมแม่น
ยังขายที่นั่ง
เออ
ยาย
เลยเด้นี่มาเลยย่านี่กินข้าวต้มนี่
เออ เราก็ว่ารถ
กินข้าวต้ม
ข้าวต้มนะ
รถแปลกๆนี่อะไร
ยายเอาข้าวต้มมาแต่ไส
นู่นยายก็เอามาจากไหนหรอก
ยายเอา
อืม
เดี๋ยว
มาจากงานนั้นงาน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเข้าไปดูนิดนึงนะครับ
ตรงถนนนั้น
ที่ไหเนาะไปดูไปดูแอบไปดูไหนิดนึงเผื่อได้
เออ ดูได้อย่าจับ
เนาะ ดูได้แล้วจับไม่ได้ครับผมไปเบิ้งนะ
เย้ ตรงนี้เอง
พาเบิ่งแหน่พาเบิ่งแหน่
อ๋อนี่
ก็พา
ไป
ให้ยายไปดูสวยนะสวยแค่ไหน
ไหนพาให้ยายพาเข้าไปดู
เอาดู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 
หลาย ๆคนอาจจะเพิ่งจะมาชมคลิป
อืม
ผมวันนี้เนาะ
ว่า
ก็มาดูว่า
เออ
คือยังไงเป็นอย่างไรนะครับ
อืม
เออ
กับ
ให้ยาย
ได้ลูกไม่เป็นไร
ตัวเลขเนาะ อืม
คนเราก็อยากจะ
อ่าเดี๋ยว
สาธุ
มา
ได้เงินได้
สาธุ
แล้วมาแล้วก็ร่วม
ทองอยู่ก็จะได้มา
ร่วม
สาธุ
ร่วมกัน
ร่วมบุญ
สาธุ
อย่างว่าไม่ว่าตรงไหนก็ตรงนั้นเลยเนาะ
สิบยี่สิบบาท
ครับ
ร่วมบุญให้กับบ้าน
อืม
ไม่มีไอ้
เขา
กันเลย
ทุกจุดเนาะ
ไม่ต้องจุดหรอกแม่ตอนนี้ก็ปรับกันเออยังมูหอยศพ
อืม
อืมโอ้ยเมียนเรียบเมียนจีจ้ะน้องไห
เดียศพโอยตัวออยยังเมียนเรียบเมียนโอยน้องกี
อืม อืม
อืม
น้องไหไม่โอ้ยคนเจ้า
บ้าน ก็ลูกหลานมาแล้วเนาะก็
จ้า
ครับ
มาร่วมนี่เด็ก
อืม
มาร่วมทำบุญ
เดี๋ยวให้ดูตอนนี้กำลังรวม
จ้า เธอไม่ตัวเนาะ
ต่อตังอยู่
อืม
ก็ไม่ปูก็ไม่บอนตูอย่าบนไว้ลูกทำนี่ก็เนาะเออเออดูให้
สาธุสาธุอืมขอให้ลูกหลานนี่เด้อนี่
อืม
อ่าไว้เป็นให้ชาวบ้านเขา
เนี่ยให้ นี่ยืนก็จ้อง
ซื้อน้ำซื้อนม
บ้านก็ให้อืมจ้า
ซื้อขนม เครื่องฮบเครื่องพาก็โอย
จ้า
โอ้นี่เนาะนี่ก็คือไหนะครับ ก็อยากให้ดู
ไหพระอบไหพระอบ
เป็นไหพระอบ
อืม
ตีนี่เราคืนหาหนึ่ง
นู้นแล้วแล้วแต่นี้อย่างนี้เนี่ยแล้วแต่
เฮ้ย
แล้วแต่ตาจะดู
อ๋อ อย่างนี้ อย่างนี้จะเห็น เฮ้ยทำไมเห็นแปลกจัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเงาเราหรือเปล่า ดูข้างหลังอ่าเห็นเจ็ดโอ้เห็นเจ็ด เห็นเจ็ดเฉยเลย เห็นสองเจ็ดสองสองเจ็ดหกดิ เห็นสองเจ็ดหก อันนี้เห็นสองเจ็ดถ้าหันมานี่หน่อยเห็นสองเจ็ดหก สองเจ็ดหก ถ้ามองไกลๆจะเหมือนสองห้า จะเหมือนสองห้านะครับ ก็หลายคนอาจจะเห็น
ค่ะค่ะค่ะแล้วแต่ดวงนะคะยังไงอืมไม่เหมือนกันอืม
อืม ไม่เหมือนกันเนาะแล้วแต่ดวง แล้วคนเห็นเออ
ก็อยากมาเห็นกับตาไม่ว่าใคร
ใครก็มาอาจจะเห็นไม่เหมือนกันเนาะนะครับ
จะ จะ
วันนี้ก็ได้มาดู
จะ
ที่นี่แล้วมาก็มาตามมาถามมาถาม
จะ
ถามคุณยาย
คุณยายเจ้าของบ้านนี่แหละ เจ้าของบ้าน
ก็เออ อย่างนั้นเขาก็ให้
เจ้าของบ้านชื่อยายอะไรนะผมลืม
บอก ยายสุเรนมันยืน
ยายนะ
สุเรนมันยืน
ยายสุรินทร์ยายสุรินทร์แล้วนี่คุณคุณยายคนนี้ชื่ออะไร
ไหนมาดูดิ
นี่ยายนี่แหละนี่ยายยายนี่แหละ
คุณยายนี่แหละซื้ออีหยัง
อ๋อยายประยูน
ยายประยูน
โอ้ยายประยูน
เออ
ยายประยูนก็บอกเลขเด็ดคือกันเด้อ
ยาย ยายประยูนนี่ซื้อเลขยัง
ซื้อแล้วค่ะ
ซื้อแล้วซื้อซื้อเลขอะไร
เรื่องอย่างนั้นเลย
ซื้อเลขนี้แหละอ๋อซื้อเลขตัวนี้แล้ว
ที่ให้เห็นจ้ะ จ้ะ
ซื้อเยอะไหมงวดนี้
ก็ไม่ไม่เยอะเราพอเนี่ยหอมปากหอมคอเพราะเรามีน้อย
ซื้อพอ อ่าซื้อน้อย
ขี้น้อยๆ ไม่ใช่ใหญ่เหมือนขี้ช้าง
ๆเออ
อืม
เบี้ยน้อยต้องค่อยๆซื้อ
ค่อยๆซื้อ
คนจะกินนี่ก็ต้องตามเกี่ยวไว้ก่อน
เออ เบี้ยเราน้อย
เบี้ยเราน้อย
อืม
เขาถูกร้อยเราก็ถูกสิบบาท อย่างนี้ยี่สิบบาทอย่างนี้น่ะ
อืม อืมครับ
อืม
จะปิดคนฉันกินตรานคนจะเมียนเมียนตามกีนะเนาะก็เนาะ
เออ ครับ อ่ะวันนี้ก็ขอบ
เราก็จะ
วันนี้ก็ขอบคุณยายประยูนกับยาย
จะ
อะไรนี่
ยายสุเรน
ยายสุเรนนะครับก็ขอบคุณ
จะน้องไฮกน เขามีเขามีเยอะเขาได้เยอะเขาก็ได้เยอะ
อืม
เรามีน้อยเราก็เขาถูกพันหรือห้าร้อยอย่างนี้เราก็
ครับ ไอ้เจ้า
ยี่สิบบาท
งวดที่แล้วอ่ะยายถูกเท่าไหร่กี่บาท
ถูกเจ็ดสิบเหลือแปดร้อยแบบเพราะว่าจับเสือมือเปล่า
จับเสือมือเปล่า ยายยายดีโอ้ยายรู้ตัวยายยังรู้จับเสือมือเปล่าตัว
อ่ะ ก็ใช่ดิยายมีเคอะเรื่องอย่างนี้
เออ ยายมีเคดียายมี
ชนงวดปึ้งคืนเขา
โอ
เออ
ชนง้วดปึ้งคืนเขาอย่างนี้
คืนเลยเออ
โอ้ยยายมีเค
เออ
เออ
ยายมีเค
มันมีคนเราน่ะ มีเคมีสัจจะน่ะใช่ไหม
เออ
เออ
ลูก
มี
ใช่
เนาะ
ครับ
ใช่ใช่คุณยายใช่
เออ
มีเครดิตยายมีเครดิต
อืม
เครดิต
อ่ะ
เครดิตเยอะ
ใครดีมาก
เนี่ย
เครดิตดี เออ
บอกคือผมผมบ่มีเค
ไม่ได้ได้เท่าไหร่นะ ได้เท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบเหลือแปดร้อย
ได้เจ็ดสิบบาท
จ้ะเหลือแปดร้อย
ได้เจ็ดสิบบาทเหลือแปดร้อยบาท
จ้ะ จ้ะ
โอ
อื้ ม
ก็เยอะพอสมควรเนอะ
พอสมควร
เออไม่ธรรมดาก็มี
เนี่ย
แล้วนี่จ่ายเขาหมดยัง
โอ้เรียบร้อยเลยจ้ะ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 
เรียบร้อยเลยจ่ายเขาเลยหักนู่นหักนี่หมดแล้ว
ก็ใช่ดิ
เหลือเจ็ดเหลือ
แต่เหลือเจ็ดก็ต่อไปก็เคอี
โอเค
อ๋องวดนี้เคอีเคใหม่
เคอีเคไหม
อ่าสวัสดีครับอ่ะ
สวัสดีครับ
กันเจ้าให้คนเธอไม่น้องไหมแต่ก็เม่นเราเบาได้กี่โต
เออ อ่าโอเคนะครับ
อืม
เออ
เออเรามีเงินอยู่ข้างหน้าอยู่ห้าร้อยเราก็เล่นแค่ห้าร้อย
เออ
ถ้ายังไงยังไงก็ให้เขาห้าร้อยก็จบ
เออ
มวนแม่นได้ก่อน
เออ
ขึ้นกิลิงก็รวยกี่บ้านก็รวยก็ตามกี่ได้ไงเนาะสิบห้าน่ะเห็นไหมเขานั่ง
ครับ ครับใช่
ยายนั่งอยู่เพราะยายไม่มีเขาเรื่องก็ได้ก็เรื่องของเขา
อืม
เขาได้เยอะเราอย่าไปดีเราก็ดีใจกับ
อืม
ดีใจกับเขาไม่ถือว่าไม่ซีเรียส
เขาเออเราอย่าไปอิจฉาเขาเนาะเราก็ดีใจกับเขาแล้วเราก็อย่าไปอ่านี่มากเราตามกำลังเรามีนั่นแหละ
อืม จ้ะ ยาย คนชอบสนุกชอบเล่นไปเรื่อยๆไอ้เรื่องการอยู่การกินมันจ้ะ
เออ ใครเครียดได้ลุ้นเนอะยายเนาะ ไม่ได้หวังรวยก็
ไอ้ไอ้เรื่องอย่างนั้น
อืม
มันไม่อดไม่อยากอยู่แล้วอย่างนั้นน่ะมัน
อืม ครับ
มีกินแล้วพูดง่าย
อืม
ๆ อย่างนี้แหละ
ยายเล่นเพื่อสนุก ยายเล่นเพื่อสนุก
เออจริงๆถูกต้อง
นี่ยายเพื่อเล่นเพื่อคลายเครียด
เออก็ใช่
คลายเครียดเออคลายเครียด
ใช่จริง
ได้ลุ้นได้ลุ้น
ได้ลุ้น
ได้ลุ้นอ่ะ
อืม
อืม
แม่นก็เอาไอ้เต
อืม
เออ
คือเราก็ไม่ได้จนเกินไป
ยายจดให้แล้ว ยายไม่
เออ
เออ
ยายไม่บอกตัวเลขแต่ยายจดให้แล้วนะ
เหมือนกัน
อืม
เออ
ลูก
เหมือน
เหมือนกัน
เหมือนกัน
กัน
เลย อืม
เหมือนตัวเดียวกันเนาะ
เหมือนกัน แล้วก็อย่างนั้นก็เราก็จะแยกนะ
อืม
เข้าใจเข้าใจยัง
ไป
ครับเข้าใจ
ไปแยกไปแยกไปแยกหน่อย
เมื่อก่อนก็ให้ถึงสามประตู เราก็แยกใช่ไหมงวดนี้ประตูเดียว
อือฮึ โอ้
อ๋องวดนี้ให้ประตูเดียว
แล้วงวดก่อนนี้ก็ก็ให้สองตัวก็ห้าหนึ่ง
อืม
ก็บุ๊กแดง
โอ
ใส่อื้อหื
้
มแต่งวดนี้ประตูเดียวเลย
สอง
วันนี้ให้สองสองประตูก็
ให้สองประตู
สองอ่ะ
คือ
มีประตูเดียวแต่ว่าไอ้
หนึ่งหก
ว่าสองห้ามันสำรอง
หนึ่งหกกับสองห้า
ครับ
นั่นก็ให้สองก็ไอ้นั้นก็
อืม ในนั้นก็ตามนั้น
ตามนั้น
เออจะมีประตูเดียวนะสาม
อืม อืม
ครับ
รถก็มีสามประตู
เออ
นี่ก็มาด้วยกัน
เออ
ก็มาเหมือนกัน
มารถตู้
ไม่เราต้องเอา
มารถตู้ แต่วันนี้รถตู้หาย
อย่าไปเล่นเยอะหอมปากหอมคอเรารวยไปเล่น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 
เออ อ่ะขอบขอบคุณคุณยายแล้วกันนะครับขอบคุณคุณยายมาก
คนเรานะ นะเออธรรมดา
ขอบคุณมากครับ
ไม่ใช่ว่า คือว่าเขาสอนเราเราก็บอกเขาไปว่าเออ
ครับ
คนเราลูกเอ้ยถึงคราวมันรวยก็มันรวยเอง
ครับ เออฮะ
อืม
เรามีหมื่นหนึ่งไปบุกหมื่นมันก็หมด
ใช่
แต่นี่ยายยายจองยายเต้เนาะเออรู้รู้สาธุแต่ตาอู้พอสมควรเลย
เด้ อืม
ได้ยินไหมที่เขาว่าอู้
อะไรนะ
อู้เขาเป็นคนแบบ มันก็แบบลูกเล่นลูกอะไร มันก็เอามั่งไม่เอามั่งพูดง่ายๆเนาะ
ไอ้
นี่แหละของอยู่นี่แหละ
เอ๊ะนี่แน่
อืม
เป็นเลขเป็นเลขที่นี่เลยเอา
อ๋อ
เลขที่นี่
มาใส่ให้
นี่เขียนไว้แล้ว
เนาะ นี่แม้แต่แผงลอตเตอรี่ยังติดไปเลยนะครับ
อืม
เด็ดไม่เด็ดไม่รู้นะ
เก๋เลย อืม
เด็ดไม่เด็ดไม่รู้นะ
จะรู้
งวดก่อนก็ได้นะพี่หนึ่งห้า
นะ งวดงวดที่แล้วนะ
จ้ะห้าหนึ่งนุกก็ตะลับเป็นหนึ่งห้า
เราเราได้เองไหมเราได้ซื้อไหม
ได้
ถูก
ก็นี่ไงสองใบ
ถูกสองใบ
ใช่ใต้ดินด้วย
ใครอ๋อพี่ผู้ชายพี่ผู้ชายได้นะ
เหรอ ได้ได้ที่นี่นะ
จ้ะก็ยายก็เขียนให้ไงห้าหนึ่งก็นุกก็ตะลับเลยไง
อืม
อ๋
โอ้
ตลับ
อ
ยาย
เลยนะโอ้
ยายจะพูดใจห้าห้าหนึ่งห้าหนึ่ง
ยีนูก็ตลับ อืม
พอมาอีกงวดนี้มาขอแกอีก
อ๋อ
ยายก็ตลอบเลยนะ
ยายดูเอาด้วยยายจะเอาตัวไหน
เขียนชื่อบ้านให้ทำไม
ยายชอบหรือยัง
ไม่ต้องเขียนชื่อบ้านให้หรอก
อ่ะท่านประวัติจะเอาตัวไหน จะเอาตัวไหนครับ
เนี่ย
จะซื้อตัวไหนครับ
กำลังดู
ชอบตัวไหนเอาเลย
ไปมา แล้วไม่เตยเนาะวันนี้ก็ไปที่นู่นตัว
เสียงดวงเสียงดวงมาเพลงไม่แต่
อ๋อครับ
ไปยัง
อย่าไปตัวมารับเป็นง่ายเลยนะอย่าไปตัวมารับได้กับตัวไปง่าย
รู้ปีเนาะปีแน่นะ
วันนี้สามสิบแล้วพี่
อืม
ใกล้วันแล้ว
ใกล้วันจะออกแล้ว
จ้ะ
ขอให้รวย
อืม
ขอให้รวยทุกคนหน่อยยาย
อยู่ในนี้แหละแล้วแต่แหละใครก็จำได้
ยายแหละจะรวยกว่าเพื่อนเพราะว่ายายถูก ยายมีทุนแล้ว
โอ้ย
ยายมีทุนตั้งแต่งวดที่แล้วแล้ว
โอ้ยยายใส่เคทั้งนั้นน่ะถามน้องๆดู
อืม
ยายเทอย่างเดียว
เนี่ยเจ็ดเจ็ดสองตรงกับทะเบียนบ้านใหม่เลยได้ทะเบียนบ้านใหม่มาด้วย
จริงด้วยนี่ยายมีแต่เทนะขนาดลอตเตอรี่ยาย